เฮ้ยปาโลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการันยิ่งเคยอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแปลกเลยนะเว้ยเราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับในช่วงที่ไม่มีคลิปจะลงนั่นเองเนาะผมกลัวว่าช่องผมนั้นจะไม่มีคลิปลงเลยต้องมาเล่น Minecraft นะครับกะว่าจะไป จี ที เอ หรือ ไฟว์ เอ็ม อยู่นะครับแต่ไม่รู้จะทำอะไรดีหมอก็ไม่อยู่เซิร์ฟก็โดนปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยมาเล่น Minecraft ดีกว่าเนาะผมจะมาบอกกันเลยนะครับว่าตอนเด็กผมก็เคย cast เกมนี้เว้ย
สวัสดีครับก็อยู่กับ channel ใหม่ของผมนะครับ ก็ มา สอนโอนของนะครับ ก็จะมีเสียง ข้างหนึ่งครับน้องผมนะครับ
เป็นความทรงจำที่มันแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ยังคิดถึงมันเนาะก็เลยกลับมา cast อีกรอบเนาะรอบนี้เราก็จะมาทำสร้างเป็นฟาร์มเงี้ยเนาะแบบเศรษฐกิจพอเพียงอะไรเงี้ยโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็จะสร้างเลยแล้วกันโอเคโอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับผมนะในเกมเนาะตรงนี้ที่ไหนวะเนี่ยอือหือไม่มีทะเลให้เลยเดี๋ยวผมหาที่ทำเลดีๆก่อนนะอ่าตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะไปที่ไหนดี เอ่อเอา ตรงนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวผมขอตัดไม้ออกก่อนเลยเนาะ ผมว่าผมจุดไฟดีกว่า เพื่อที่จะให้มันได้เร็ว ตัดไม้ทำไรป่าดูดีโคตรแย่เลยการัน ทำไมการันเป็นคนอย่างนี้วะเนี่ย ผมอ่าไม่รู้นะว่ามันจะลามไปทั่วป่าปะไม่น่าจะลามทั่วป่าหรอก โอเคมันน่าจะมีเขตสิ้นสุดของมันอยู่ โอเคตามนี้เลยเฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมว่ามันเริ่มลามแล้วอะเฮ้ยไม่น่าลาม น่าจะลามแค่นี้แหละอ่า ขอแค่ตอนนี้เสร็จก็พอละ นี่ เผาไป เผาไปมันหมดเลยนี่เราก็จะมาทำอ่าฟาร์มกันตรงนี้นะครับทุกคนฟาร์มเราอาจจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะกลัวคลิปมันจะยาวอะดิแค่นั้นแหละ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างแรกไว้ทุกคนเราก็จะมาทำฟาร์มไก่นะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะขอถมดินก่อนเนาะ นี่ ให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้น แบบนี้ฟึบ แล้วก็ ตรงนี้นะ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
ใส่ไป โอเค
ไทยหรือดวงแก้วตา
เราจะทำฟาร์มประมาณ สิบทับสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่พอทุกคน แปด เก้า สิบ ตรงนี้สิบ โอเค หนึ่ง สอง ผมว่าไม่น่าได้อ่ะ เอาสักแปด แล้วก็หนึ่ง สอง สิบ โอเค ใส่ตรงนี้ละ นี่ รู้สึกว่าผมจะคำนวณผิดเล็กน้อยนะตอนแรก ไม่เป็นไรนะ ขอโทษนะอืม ขอโทษตรงนี้ออก อ่า ตรงนี้ฟึบ แล้วก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็ทุบตรงนี้ออก อย่างนี้ ไม่ใช่ ผิดอัน ตรงนี้ฟึบ นี่ แล้วเราก็ใส่มาตรงนี้ อย่างนี้
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา
นี่ หนึ่ง
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
นี่ ไม่รู้นะว่าผมจะทำเสร็จก่อนมืดได้หรือเปล่า
เพียงครั้งหนึ่งหัวใจ
มันไม่พอดีกันนะทุกคน
เพ้อรำพึง
ไม่เป็นไรเนาะ
ถึงแม่
หรือว่าเป็น <laughs> เอาใส่อย่างนี้อันเดียวดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า ฟึบ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
ผิด แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้
จมแทบ
นี่ โอเคเลยทุกคน เราก็จะปล่อยไก่ลงไปเนาะ
ดวงดาราดวงดาว
คือทุกคนเรา เราจะไม่ล่อมาเว้ย <laughs> เราจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยประมาณสัก หกตัวก็พอละ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำ คือเราจะใส่ให้มันดูแบบดูจ้าบขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยไก่เป็นไรมันชอบลงแล้วมันชอบจะออกด้วยเว้ย แล้วก็บล็อกต่อไปเราก็จะใส่เป็นบล็อก อ่า บล็อกไม้นี้ โอเค วิทุกคนเริ่มมืดแล้วอะ ใส่ตรงนี้ฟืบ
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจ
เออทุกคนตอนนี้เริ่มมืดแล้วอ่ะ วิ ทุกคนตอนนี้เริ่มมืดแล้วแต่ผมอ่าเอาเตียงมาดีกว่า
หัวใจพี่แทบ
เตียงอยู่ไหนเนาะ โอเคเตียงสีดำแล้วก็นอนตรงนี้แหละ นอนดื้อๆเลย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ตื่นมาละโอเคพร้อมเตียงอืมต่อไปเราทำอะไรดีนะทำไงให้มันสวยดีเนาะ
ดวงแก้วตา ดวงดาราดวงดาวดวงไหน
ผมคิดว่าเท่านี้ก็น่าจะ balance กันละโอเคอย่างต่อไปเราก็คงแบบตกแต่งให้สวยงามเนาะทุกคน อ่าโคมไฟมาใส่นี่ทุกคนเราได้โคมมาละ ใส่ไว้ตรงไหนดี ทีนี้ผมว่าก็น่าจะสวยแล้วแหละแต่มันอาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ โอเคนะครับแล้วอย่างต่อไปเราจะมาสร้างมาเป็นขอเป็นหมูเนาะ ทุกคนมันไม่ตรงว่ะ เดี๋ยวไปหนึ่งขอเอาใหม่ไม่นับแล้วเท่าไหร่โอเค โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มหมูนะใส่ตรงนี้ตรงนี้จะทำเหมือนแบบเราคัดลอกมาจากคอกนั้นเลยนะครับ
จันทร์ จิตใจฉันลอยไปไหน ใจฉันลอยไปไกล
เออทุกคนมันต้องเพิ่มอีกทำผิดอีกแล้ว ท้อแม่ง so sad ว่ะ
คราวบางครั้งจิตใจอ่อนล้า เพียงแค่ใครสักคน ทำให้ช่วงเวลานี้ผ่าน
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้ละต่อไปเราก็ต้องใส่หมู ฟึบเข้ามาก่อน อ่าขุดตรงนี้ฟึบ
เวลาเคลื่อนย้ายดวงดาวรุ่งเช้าจะกลับมา
แล้วก็ ใส่น้ำ คือจริงๆน้ำมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะอันนี้จริงๆ
ความเศร้า
ใส่น้ำเข้าไป โอเคทุกคน ต่อไปก็เราก็ใส่หมู
พลันให้จางหายไป
หมูดุดนี่ ใส่ไป
ให้ใจ
สักห้าหกตัวพอ
ทุกข์ได้ว่างเปล่าภายในที่มันสับสน
โอเค ไม่ นายอย่าออกต่อไปเราก็ต้องใส่ตะเกียง
ใจ คงมีแค่เพียงเวลา เยียวยา
เอาให้ข้องหมูเราสว่างไปเลยก็ได้ โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มของเรานะอันนี้ฟาร์มของเราก็ได้เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ต้องขุดทำทางก่อน
ปลอบโยนด้วยเสียงดนตรีบทเพลงแห่งความห่วงใย ใจที่โดนทำร้ายให้คลายทุกท่วงทำนองหัวใจ ปลอบโยนด้วยเสียงดนตรีบทเพลงแห่งความห่วงใย ใจที่โดนทำร้ายให้คลายทุกท่วงทำนองหัวใจ เวลาเคลื่อนย้ายดวงดาวรุ่งเช้าจะกลับมา วอนแสงดวงตะวัน บรรเทาทุกพลันให้จางหายไป ให้ใจที่เป็นทุกข์ได้ว่างเปล่าภายในที่มันสับสน ใจที่ยังกังวล
โอเคทุกคนแค่นี้บ้านเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ รู้สึกว่าแบบบ้านเราคือแบบ อะไรมันจะยุ่งยากขนาดเนี้ย
ปลอบโยนด้วยเสียงดนตรี
เออ คือแบบยุ่งยากมากเลยเว้ย
เพลงแห่งความห่วงใย
แต่ก็ยังแบบ อืม มันก็ยังดูสวยนะแบบดูแบบมีสไตล์ในตัวมันเองเนาะ
โดนทำร้าย
เอ้า กดพีทก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ถึง หนึ่งพัน ด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะขอน้อยหน่อยนะคลิปนี้เนาะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เลย ไม่เคย cast เกมนี้เลยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กันในเกมสล็อตคลิปตุ๊กตานะครับผมเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เล่นโคตรง่ายนะครับใครอยากเล่นและหาเงินแบบนี้อย่าลืม add ไลน์ไปที่ แอท เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า นะครับผมนะฮะและใครนะครับที่ไปสมัครนะครับผมจะได้รับเงินโบนัสฟรีเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมกับการแนะนำเพื่อนนะครับใครที่แนะนำเพื่อนจะได้เงินเพิ่มไปอีกนะครับผมอ่า ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมคือแบบมันโคตรดีเลยแบบนอกจากจะได้เงินจากการปันสล็อตยังได้เงินจากการปันผลของเพื่อนอีกนะครับเพราะฉะนั้นมาเล่นกันเยอะๆนะครับผม แอท เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า นะครับผมโปรโมชั่นโคตรดีนะครับแบบก็ได้ค่าคอมอะครับค่าคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยอืมอย่าลืมไปเล่นกันนะครับผม แอท เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า